วันจันทร์ที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปีมะแม วันนี้ข้าพเจ้าจะขอขมากรรม แก่นายสุภวัฒน์ เขาหารผู้เป็นสามีของข้าพเจ้า วันนี้ข้าพเจ้าได้จัดดอกไม้ธูปเทียนขันห้าบูชาสามี ผู้เป็นที่รักของข้าพเจ้า สิ่งไหนที่ข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้ง ทั้งตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ข้าพเจ้าขอขมากรรมไว้ณที่แห่งนี้อย่าได้เป็นเวรเป็นกรรมต่อกันอีกเลย และหลังจากนี้ต่อไปขอให้ชีวิตครอบครัวของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขความเจริญ ค้าขายดีร่ำรวย ทำมาค้าขึ้น ทำการสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ มีเงินมีทองมีข้าวมีของหลั่งไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสาย ดังแม่น้ำคงคาไม่เคยเหือดแห้ง ทำการสิ่งใดก็ขอให้เป็นยอดคนเด้อ อย่าได้มีคู่แข่งเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี เป็นมนุษย์สมบัติเด้อ มีครูบาอาจารย์ปกปักรักษาเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง บุตรธิดาของข้าพเจ้าทั้งสองคน ขอให้เป็นคนกตัญญูกตเวที อยู่ในศีลในธรรม อยู่ในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สาธุ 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 อนุโมทามิ
สาธุเด้อสิ่งใดดีแล้วก็ขอให้ดีเด้อ ขอบารมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ดูแลคุ้มครองทำการใดประสบความสำเร็จค้าขายดีเด้อ สาธุสาธุครูบาอาจารย์ได้โปรดเมตตาลูกหลานเด้อไป ที่ปิโสวิเศษวิเศษพุทธนันอิมินาพุทธังโสอิโสตังพุทธปิเด้อบารมีครูบาอาจารย์คุณพุทธพระธรรมพระสงฆ์รักปกรักษา มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสว่างไสวเด้อ